ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่โป่งมะค่านะคะ อีกแปลงนึงนะคะ อันนี้ไร่โป่งมะค่านะคะ เมื่อตอนกลางวันนี่ คนละวิวกันนะคะ เมื่อตอนกลางวันนี้ไร่ที่ เพชรเจริญเนาะ
ใช่
ตรงนั้นเรียกเพชรเจริญ อันนี้ไร่โป่งมะค่านะคะ อันนี้มันพันธุ์อะไรคะ
ระยอง9ครับ
ระยอง9นะคะ พี่เอ็กซ์ฉีดไปกี่ครั้งเอ่ย
ฉีดได้ครั้งเดียวเองครับ
ฉีดได้ครั้งเดียว
ใช่ ฉีดตอนอายุได้1 เดือน
เราได้แช่ท่อนไหม
แช่ครับ แช่
แช่ท่อนพันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้ถึง2 เดือนหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับ ได้เดือนกว่าๆเองครับ
ปลูกวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ
ประมาณเกือบสิ้นเดือนพฤษภาครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัว เดี๋ยวเรามาดูนะ มันมีรอย
อยากรู้ มันมีรอยแตกครับดีดูดู
อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูมาก่อนเหมือนกันนะ
นี่ เข้ามาดูตรงนี้ คือมันเนี่ยที่เสียบถี่เพราะว่ากลัวว่า มันจะตายครับ นี่ขนาดถี่มากเลยนะ
อันนี้รอยแตกนะคะทุกคน
ซองเนี่ย ใช่ อันนี้จะห่างหน่อย
เขี่ยให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
อันนี้
โอ้จะดูหัวที่ใช่ไหม ดูหัวที่ก่อนนะ
อ่ะ แต่ว่าถ้ามันเขี่ยยากก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าพี่เข้าใจ อุ้ยแต่ดินฟูดีจังเลยเนาะ
ใช่ อันนี้ฉีดยาคุมใส่พลังทิพย์ไปด้วย
พลังทิพย์ของเรา
แล้วก็ตอนฉีดยาไล่ลองขยาก็ใส่พลังทิพย์ไปด้วยเหมือนกัน ดินมันเป็นดินหินนะเนี่ย ดูหิน
ค่ะดินหิน
แต่ว่า มันไม่แข็งดูรากเขาแบบ เยอะมากอะเขาหากินเก่ง
มันจะกระเทือนไหมเนี่ย มันจะทำมีหัวหรือเดือนกว่า
กระเทือนก็น่าจะกระเทือนอยู่หน่อยๆแล้ว
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะเอ็กจะไปยุ่งกับมัน
ได้ ไม่เจอหัวเด้อ
พอ
นี่
เนี่ย
ยังกำลังเป็นหัว
เพราะว่าอายุเขายังน้อยอยู่
ใช่ดูรากเขาดิ มันที่ตรงนี้
เฮ้ยอะไร
แต่มันลงหัวแล้วนะเพราะมันแน่นตึ๊บเลย ยกไม่ขยับเลย
พี่เอ็กว่าแพงไหมคะ
ไม่แพงครับ ก็ดูเอาสิครับ15 บาทแต่ดู
<laughs> ผลงานนะคะ ผงดำเนาะ
ใช่ครับ
ผงดำนี่ดีกับพืชอะไรบ้างคะ
พืชลงหัวนี่โดยเฉพาะพืชลงหัว ฉีดไปแล้วก็มันก็จะได้อย่างเงี้ย ให้ภาพบรรยาย
พืชลง
แล้วก็ฉีดกับข้าวก็ได้ครับ
พืช
ฉีดตั้งแต่ข้าวเล็ก
อ้อย
อ้อยได้
หัวผักกาดได้
ใช่ หรือจะเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้ทางนั้น
ใช่
โดยเฉพาะผักกินใบกะเพราคะน้าโหระพากวางตุ้ง
ค่ะพืชลงหัว
อะไรก็ตามแต่ต้นสองต้น
ค่ะ
ซองละ15 บาทซองละ1เป้ในนี้มัน120
ค่ะ
บาทมี10 ซอง
อืม
หนึ่งบัวเราจะใช้บัวรดก็ได้หรือว่าเราจะใช้เป้เราฉีดก็ได้หรือบางคนก็จะใช้แบบกระติกที่มันสูบอัดลมกระติกละลิตรอะ
อ่าอ่า
อย่างนั้นก็ได้ก็จะใช้แค่ครึ่งหนึ่งพอครึ่งซอง
ค่ะ
คือมันจะเข้มข้นมากเลยนะครึ่งซองเนี่ยปกติมันใช้แค่ช้อนชาเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ช้อนเดียวก็พอแล้ว
กัดถั่วเฉลี่ยเนาะเพราะว่าหนึ่งซองคิดมาให้แล้ว
ใช่ มันได้25 ลิตรนะครับหนึ่งซอง
ค่ะ นี่นะคะ เขียวนะคะ